ณคลินิกแห่งหนึ่ง คุณหมอคะ คุณหมอช่วยด้วยนะคะคุณเสือเขาเป็นอะไรไม่รู้ค่ะ เขามีอาการท้องเสียแล้วก็อาเจียนด้วยค่ะ พาไปชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงก่อนเลยค่ะ วัดความดันด้วยนะคะ คุณหมอรอตรวจอยู่นะคะ โอเค
อืม
เออ หัวโขกอะคะ คุณหมอต้องระวังด้วยนะคะ
ต้องย่อจ้ะ
อ้าวมาค่ะ เอามาที่เตียงเลยค่ะ
ก็คุยอะไรนะ
ค่ะ
น้ำหนักเสือน้ำหนัก 21.75
อ่ะค่ะ นอนบนเตียงเลยค่ะตรวจเลยค่ะ
ยิ่ง ยิ่ง
คุณหมอไปตรวจด้วยอ่ะ
เดี๋ยวหมอใส่แมสก่อน
ไปชั่งน้ำหนัก
พยาบาลเอง
โอ
หมอ้
11.5 น้ำหนักขึ้นมาแล้วนะคะ ค่ะตรวจเลยค่ะ
มา
ครับ เอา
นี่คือ
นู่นไปวัดพี่เสือค่ะ ไปวัดพี่เสือค่ะ
ใส่ไงใส่ไม่เป็นอ่ะไม่เคยใส่
นั่นแหละค่ะ
มันถ้าเลือกตาแล้วเนี่ย
<laughs> คุณหมออ๋อคุณหมอเอาไปชั่งน้ำหนัก คุณหมอไปชั่งน้ำหนัก
หมอชั่งน้ำหนักน้อย
คุณพยาบาลคะต้องฉีดยาแก้อาเจียนแล้วล่ะค่ะรู้สึกอาเจียนเยอะมากเลยคุณเสือเขาอาเจียนเยอะมากเลยค่ะคุณหมอคะให้ฉีดยาหน่อยค่ะ
โอเค
ให้คุณเสือนอนก่อนค่ะ
แมสนี่โอ้ลุงลัง ฉีดยาตรงไหนดีคุณเสืออายุกี่ขวบ
หืม
เสืออายุกี่ขวบ
คุณเสือ7 ขวบแล้วค่ะ
เยอะอายุเท่า
เจาะแล้วค่ะโดนเจาะแล้วค่ะ
นี่คุณเสือถนัดข้างไหน
<laughs> ฉีดสะโพกค่ะฉีดเข้าสะโพกเลยค่ะ
ข้างไหน
ฉีดเข้าสะโพกเลยโอเค
เอา เจ็บไหมเสือ
คุณหมอคะคุณเสือเขาเป็นยังไงบ้างคะ
เขา
ดูอาการน่าเป็นห่วงมากไหืมคะ
เม่อกี้เขาจะอ้วกเขาอืดพอง
ค่ะก็ฉีดยาแก้อาเจียนให้นะคะ
นี่หมอตรวจท้อง
ฟังเสียงหายใจสิคะเขายังหายใจอยู่หรือไม่หรือเปล่าคะคุณหมอ
หมอเขา
เขายังหายใจไหมคะ โอ้โห เป็นไงบ้างคะหายใจไหมคะ
ไม่ใช่ตรง หัวใจตรงกลาง ตรงกลาง
เป็นไงคะ ได้ยินเสียงไหมคะ หายใจไหมคะ
เอ้า
เอาหูหลุด
บุ๊
คุณเสือจะรอดไหมคะ
โดด
รอดโอเค หายใช่ไหมคะ หายไหมคะ
น่ะน่ะ
หน้า แล้วจะหายไหมคะ
หาย
หายให้กินยาใช่ไหมคะ
ได้
อ่าฮะ
ได้ ไม่รู้พยาบาลจะเอาแมสแอบไว้
คุณพยาบาลคุณพยาบาลมาจัดยาหน่อยค่ะ คุณหมอไปทำอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
คุณหมอทำการฉีดยาที่จมูก
เมื่อกี้ฉีดไปแล้วเข็มหนึ่งนะคะคุณหมอ
เย็น
เอออันนี้คลินิกเถื่อนหรือเปล่าวะเนี่ย
เปล่า คุณหมอยังเด็กอยู่ค่ะ แค่2 ขวบเอง2 ขวบกว่าๆนี่ยังไม่รู้เรื่องเท่าไหร่ ขอนอนเองแล้วกัน
อ้าวคุณพยาบาล <laughs> ทำไมอย่างนั้นล่ะคะ
ง่วงนอน
อ้าวแย่งที่คนไข้
ขอโทษ
อะค่ะคุณหมอมาค่ะ
สงสัยติดเชื้อคนป่วยแล้วเนี่ย
ตรวจ ATK ยังคะ โอ้ไอด้วยนะคะโอ้
บอกแล้วไม่ใส่แมสเป็นยิ่งกว่านี้
ต้องไปกินยาด้วยนะคะคุณหมอ
ตรวจ ATK ก่อน
อะ เอาไม่แยงเข้าไปค่ะเจ็บค่ะเจ็บอ๋อแกล้งแกล้ง อืมอ๋อโอเคโอเคตรวจแล้วตรวจแล้ว
เอ้ยผิดด้านขอโทษ
ขีดหรือสองขีดคะ กี่ขีดคะคุณหมอ
เด่นเด่น8 ขีด เด่น เด่น
ไม่แยงไม่แยงเจ็บเจ็บ
2 ขีด1 ขีด1 ขีดยังรอด
โอเคค่ะผ่านค่ะผ่าน
นี่คือน้องทัศกิจ
อืม ค่ะ
นี่แต่งตัวเองทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยววันที่
ค่ะ
22 จะไปงานอา
ค่ะ พอเถอะค่ะคนไข้แย่แล้วล่ะค่ะอ่ะปล่อยให้คนไข้รับยาแล้วกลับบ้านนะคะชำระเงินด้วยค่ะ
โอ้ยอย่าดูชัวร์
ไปเลยค่ะแคชเชียร์เลยค่ะ
รับยาตรงไหนล่ะเนี่ย อ๋อ ตรงนี้ตรงนี้
เชิญแคชเชียร์เลยนะคะ
ตรงนี้อ่ะ รับยา
อือหือ
รู้สึกมันจะเห็นก้น
ค่ะ
อ่ะ รับยาตัวนี้ไป
โอเครับยานะคะโอเคค่ะมาค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายก่อนค่ะบ๊ายบายคุณหมอบ๊ายบายก่อนค่ะ
อ๋อ คุณหมอเริ่มให้ของรางวัล
อ๋อมีของรางวัลด้วย
เก่งมากไม่ร้องเลย
เก่งมากขอบคุณนะคะ
เอาเราให้พี่เสือเก่งมาก
อืมบ๊ายบายค่ะ
ได้ ได้
หืมบ๊ายบายค่ะ